วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E flat on B flat คอร์ด E flat on B flat จะมาครับ เริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่ 6 1 2 3 4 5 6 นะครับ ทาบทั้ง 6 สายนะครับ ต่อไปนิ้วกลางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 8 นิ้วชี้นะครับ 6 7 8 นะครับ ในสายที่ 4 1 2 3 4 แบบนี้นะครับ ต่อไปนิ้วนางนะครับ กดไปที่ช่องที่ 8 เช่นกันกับนิ้วกลาง แต่เป็นสายที่ 3 1 2 3 นะครับ ต่อไปนิ้วก้อยครับ สุดท้าย กดไปที่ช่องที่ 8 เช่นกันสายที่ 2 1 2 นะครับ รูปแบบการจับจะเหมือนคอร์ด E flat นะครับ แต่ให้เราใช้นิ้วชี้ทาบสายที่ 6 ด้วยเพื่อเล่นเป็นเบสมานะครับ เสียงจะประมาณนี้ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับปิ้ว